ตอนนี้แม่ค้าพ่อค้าก็เริ่มมาจำหน่ายขายสินค้าแล้วนะครับ ร้านนี้ก็เป็นร้านกระเพาะปลาไชน่านะครับ และฝั่งนี้ก็เป็นร้าน ลูกชิ้นไม้ละ10 บาทนะครับ มีทุกอย่างเลยนะครับ นี่นะครับ ราคาไม้ละ10 บาทเท่านั้นเองนะครับ10 ไม้แถม1ไม้นะครับ ร้านนี้ก็เข้ามาชิมได้นะครับ เดี๋ยวมาดูร้านนี้นะครับ ร้านกระเพาะปลาไชน่านะครับ ธรรมดา 40 บาท พิเศษ 50-60 บาทนะครับ เนื้อแน่นๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับ เนื้อน่องไก่ล้วนๆเลยนะครับ ฝั่งนี้นะครับกระเพาะปลา เน้นกระเพาะปลาอย่างเดียวนะครับ มาดูร้านเจนกนะครับ เป็นไส้กรอกอุบลนะครับ ไม้ละ10 บาทเองนะครับ นี่นะครับน่าทานมากเลยนะครับไม้ละ10 บาทเอง ฝั่งนี้ก็เป็นร้านจรูนหมูทอดนะครับ นครสวรรค์เจ้าเก่า รสชาติอร่อยมากนะครับ ก็เชิญชวนมาชิมได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆนะครับ ขายยังไงครับพ่อค้า
ซี่โครงอันนี้ซี่โครงขีดละ35ปีกกลางไส้อ่อน แล้วก็เนื้อหมูสามชั้น
นะครับ
ตับหมูหมูแดดเดียวแล้วก็เครื่องในไก่ครับ
เลือกทานได้เลยนะครับ ชอบแบบไหนก็เลือกตามใจชอบเลยนะครับ
ข้าวเหนียวห่อละ 5 บาทห่อใหญ่ๆเลย
แนะนำหน่อยนะครับพ่อค้า
ผมจรูนหมูทอดครับ ต้นตำรับหมูทอดนครสวรรค์ครับ
ก็เรียนเชิญนะครับ มาชิมได้ที่ตลาดสอนปันสุขหน้าย่าน อาร์ซีเอ นะครับ
ได้เลยครับอร่อยเลยครับ
ครับเรียนเชิญนะครับ ขอบคุณครับมาดูร้านเจนกไส้กรอกเมืองอุบลนะครับ น่าทานมากนะครับกำลังพอดีสุกกำลังพอดีนะครับ ไม่ไหม้
บาทมีทั้งวุ้นเส้น มีทั้งเนื้อหมูล้วนๆเลยครับ
ครับเชิญชวนเข้ามาชิมได้เลยนะครับ ที่ตลาดสอนปันสุขนะครับ หน้าย่าน RCA อร่อยทุกอย่างนะครับ สะอาดถูกหลักอนามัยต้องตลาดสอนปันสุขอาหารเครื่องดื่ม ครบทุกอย่างเลยนะครับ